ลุกซ์น้องชาย ใบเตย ยอมรับโล่งใจพี่สาวได้ประกันตัวคดี Forex สาม ดี เปิดใจ ลุกซ์น้องชายของใบเตยสุธีวรรณนักร้องสาวที่ถูกควบคุมตัวจากคดีแชร์ Forex สาม ดี หลังศาลอนุมัติการประกันตัว ลุกเผยโล่งใจมากจากกรณีที่ศาลอาญารัชดาภิเษกได้มีการอนุมัติปล่อยตัวใบเตยอาสยามหรือใบเตยสุธีวรรณกุญชร จากคดีแชร์ Forex สาม ดี ชั่วคราวในวันนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบหก ด้วยวงเงิน ห้า ล้านบาท พร้อมบังคับใส่กำไล อี เอ็ม และห้ามเดินทางออกนอกประเทศ ทำให้น้องชายของใบเตยอย่างลุกซ์ชาญวิทย์ทวีสินพร้อมด้วยครอบครัวถึงกับเสียงสั่นด้วยความดีใจ พร้อมให้สัมภาษณ์ระบายความในใจดังนี้ วันนี้ก็เป็นข่าวดีของครอบครัวศาลอนุญาตให้พี่ใบเตยได้ประกันตัว และออกมาสู้คดีต่อนอกเรือนจำ กลับมาสู้คดีที่บ้านได้กลับมาหาลูก เมื่อโดนถามว่าใบเตยได้พูดอะไรหรือไม่หลังได้รับข่าวดีเรื่องการประกันตัว ลุกซ์ได้กล่าวว่ายังไม่ได้พูดอะไรกันเลย พอมีคำสั่งก็ร้องไห้ดีใจแล้วเราก็มายื่นเอกสารต่อเครียดมาก วันนี้ลุ้นมากๆ เมื่อวานเราประชุมกันแบบเครียดมาก เราทำทุกอย่างเต็มแม็กเต็มสูบมากๆ ถ้ารอบนี้ไม่ได้ประกันตัวก็ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้ว พร้อมกันนี้ลุกซ์ได้กล่าวขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือและคอยให้กำลังใจ ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าที่ผ่านมาใช้ข้อเท็จจริงเข้าสู้ และตอนนี้ก็ได้รับความยุติธรรมจากหลักฐานที่ทีมทนายช่วยกันแล้ว ส่วนการพูดคุยกับดีเจแมนลุกซ์ระบุว่าพี่แมนก็จะบอกตลอดว่าช่วยพี่เตยช่วยพี่เตยให้เต็มที่ และหลังจากนี้ไปเราก็เชื่อว่าเราจะได้ไปช่วยเหลือพี่แมนมากกว่านี้ นอกจากนี้ลุกซ์ยังได้ระบายความในใจด้วยว่า ทุกครั้งที่มายื่นประกันตัวก็จะเผื่อใจเสมอ เพราะเคยผิดหวังมาก่อน ตอนที่ได้ยินคำสั่งเราแทบจะไม่อยากเชื่อและเราก็ไม่ได้พูดอะไรกันเลยด้วย เราร้องไห้อย่างเดียว วันนี้ก็โล่งมากโล่งมากๆด้านคุณพ่อของสาวใบเตยที่มารับลูกสาวกลับบ้าน ก็ได้กล่าวด้วยความดีใจโดยระบุว่า ขอบคุณศาลที่เมตตาครอบครัวของตน ที่ผ่านมาคิดถึงและสงสารลูกสาวมาก วันนี้เป็นวันที่ภูมิใจที่สุด ที่ลูกได้ออกมาวันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดครับ